เป็นตาย้านและก็อันตรายมากพี่น้องนะคะ เด็กน้อยผู้นี้เป็นเด็กที่อันตราย และก็เป็นเด็กที่น่ากลัวมาก ทำไมถึงบอกว่าเป็นเด็กที่อันตรายและก็น่ากลัวมาก ก่อนที่จะเว้าเรื่องนี้นี่ต้องออกโตก่อนว่าเฮาบ่แม่นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องเลย แล้วก็ไม่ได้เป็น FC น้องเลยนะคะ ออกไปทางเชิงแนวแบบเคยแบบเขาเรียกว่าหยังเกาะก็ไม่ได้แบบว่าบูลลี่หรือว่าเหยียดนะ ออกไปฟีลแบบว่าอีหยังสิแหม เด็กน้อยหยังคือร้องเพลงจังซี่หยังสิแหม เป็นฟีลแบบนั้น แต่วันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งลบคำสบประมาทของพี่ปอยได้นะคะ เมื่อคืนนี่ได้มีโอกาสไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องอยู่ตะวันนานะคะ กรุงเทพมหานครตะวันนานะคะ ซึ่งจริงๆนี่สารภาพตรงๆเลยว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งดูครั้งแรกในชีวิต เมื่อคืนนี่ก็คือวันที่ 9 อยู่ตะวันนาดูครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าโดยความที่เฮาเป็นคนที่เสพโซเชียล แล้วเฮาเห็นแบบคลิปคนเอาน้องอุ๋งอิ๋งมาลงเสียงหลง เสียงแบบแตก เสียงแบบร้องบ่ทันจังหวะ เฮารู้สึกว่าไม่อยากไปดูคณะนี้เลย อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าใครจะเอาทัวร์มาลงก็ยินดีเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากไปดู แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีน้องนางก่อผู้หนึ่งสาวประเภทนี่แหละบอกว่า แม่ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งว่าซั่น ก็เลยอ่ะ บ่เคยเบิ่งนั่นไปกะไป ก็เลยวาจั่งซี้ พี่น้องอยากสิบอกเลยว่า อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเวอร์ชั่นของปี 2567 คือปีนี้ น้องพัฒนาขึ้นมากจริงๆนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่ง อยากแนะนำให้ไปเบิ่งพี่น้องนะคะ อันนี้บ่ได้ออกมาอวย บ่ได้ออกมาชมเด้ ดีเฮาก็ต้องย่อง บ่โอเคเฮาก็ต้องติเพื่อก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่า อุ๋งอิ๋งที่เราเคยเห็นในโซเชียลไม่ใช่เลยนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ โอ๊ย ว่าแล้วขนลุก เป็นปีที่อุ๋งอิ๋งท็อปฟอร์มจริงๆ พี่น้องนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวย อันนี้ขอชมก่อนนะว่า ปีนี้น้องอุ๋งอิ๋งสวยขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าน้องเริ่มเป็นสาวแล้วพี่น้อง แต่ว่าเป็นสาวยังบ่ทันได้เต็มนะคะ ปีนี้อุ๋งอิ๋งสวยขึ้นนะคะ และก็รู้สึกว่าปีนี้นี่น้องมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน น้องสามารถที่จะรู้ว่าฉันใส่อันไหนสวย ฉันใส่ชุดใดบ่งาม ฉันใส่สีไหนขึ้น สีไหนบ่ขึ้น น้องเลือกชุดได้ดีมาก ก็ชื่นชมไปถึงคอสตูมเนาะ ที่แบบสามารถออกแบบดีไซน์ให้น้องได้ดีขนาดนี้นะคะ ในของเรื่องชุดเนาะ น้องสามารถอ่านออกตีโจทย์แตกว่า ตรงไหนที่ตัวเองขาด ตรงไหนที่ตัวเองพร่อง ก็ปิดตรงนั้นแล้วก็เปิดตรงนี้ อันนี้เรื่องแรกที่ขอชมอุ๋งอิ๋งนะคะ ส่วนเรื่องที่สองที่อยากจะชมคือน้องเอาเวทีอยู่แล้วพี่น้องนะคะเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเอาเวทีอยู่แล้วนะคะ ปกติถ้าน้องออกมาผู้เดียวมันสิเสียงสะเดิดเสียงสะเดิดเสียงเตลิดเปิดเปิงไปนะแม่พี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งนิ่งมาก นิ่งคำว่านิ่งในที่นี้คือแบบไม่ประหม่าเวทีแล้วไม่ตื่นคนดูแล้วคือทุกอย่างแบบดูแบบ professional มากนะคะ ดูแบบเฮ้ยเด็กพัฒนาการขึ้นไวมากนะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาที่อยากจะชมน้องก็คือ น้องสามารถร้องเพลงไม่ตกจังหวะ แล้วก็ล่ำเพลินล่ำสิ่งล่ำยาว น้องทำได้หมดจริงๆ พี่น้อง อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ ดีเขาก็ต้องชื่นชมบ่ได้เขาก็ต้องออกมาตีติ่งกันนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอีอุ๋งอิ๋ง ลบคำสบประมาทของพี่ปอยได้แล้วนะคะ ลูกหนูเก่งมากจริงๆ พี่ปอยขอชมนะคะ เมื่อคืนนี้พัฒนาการหนูขึ้นเยอะมากทุกๆด้าน ความสวยความนิ่งเอาเวทีอยู่ หนูสอบผ่านหมดนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะติหนูเลยนะคะ ลูกอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนหนูเก่งมากจริงๆพี่ปอยยอมรับนะคะ หนูพัฒนาขึ้นหลายอีหลีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนเดียวว่าเคยเบิ่งน้องนะคะ คลิปนี้ถ้าพลาดนี่เนี่ยอยากจะให้ไปดูน้องนะคะ ทุกคนไปให้กำลังใจน้องไป support น้องนะคะ ส่วนถ้าบอกว่าเอ้าแล้วเป็นตาย่านจังไดเด็กคนนี้น่ากลัวจังอันตรายจังไดอันตรายสิครับพี่น้อง ถ้าน้องเก่งขนาดเนี้ย แล้วคิดดูน้องยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ ขนาดเป็นเด็กยังเก่งขนาดนี้อะอายุเท่านี้ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งนะสำหรับพี่ปอยถือว่าน้องเก่งแล้วก็พัฒนาดีมาก แล้วคิดอีกสิว่า3 ปี 4 ปี 5 ปีข้างหน้าที่น้องโตเต็มที่เป็นสาวเต็มโต ด้วยความสวยความสะพรั่งผู้ละขนลุกถ้าน้องเป็นสาวก็นี่ สวยก็นี่ เสียงดีก็นี่ ฉันบอกเลยว่าโอกาสที่น้องจะขึ้นไปยืนบนแถวหนาๆเหมือนรุ่นพี่อ่ะ บ่ยากสำหรับน้องเลย เป็นเรื่องที่ง่ายมาก และวันนั้นแหละนะคะ จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดสำหรับ วงอื่นๆนะคะ อันนี้เราต้องบอกตามความจริงเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการแข่งขันนะคะ โลกแห่งความเป็นจริงคือโลกของการแข่งขันเขาต้องพูดถึงความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กน้อยคนนี้ไม่สามารถที่จะประมาทได้เลยนะคะ พี่น้องนะคะ ไม่สามารถประมาทน้องได้เลย น้องกราฟขึ้นทุกๆ ปี พี่น้องขนลุกนะคะอีหลีเนาะ อยากให้เป็นกำลังใจน้องนะคะ เพราะว่าน้องกะปีนี้น้องเฮ็ดเต็มที่หรือว่าจะเป็นโชว์เป็นนู่นเป็นนี่นะคะ อุ๋งอิงทำขาดจริง ๆนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ใดคิดเห็นจังไดก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะ แต่เขาต้องออกตัวก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเลย ออกจะทางแบบแนวแบบเป็นสีมากกว่า แต่เมื่อคืนไปคือแบบอยากไปเบิ้งอีก อยากไปดูอุ๋งอิงอีกเป็น feel แบบนี้แหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไปเบิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องบ่ได้มาบูลลี่บ่ได้มาหยังกันเนาะพี่น้องให้กำลังใจทุกๆ วงทุก ๆ คณะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบ ครบโอเวอร์ทั้งหมดเลยทั้งวงเลยนะคะน้องมีผู้ใดเป็นคือฉันบอฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ฉันไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงมานี่ ฉันรู้สึกว่า ฉันเหมือนถูกน้องตกนะคะ บางคนบอกว่าคำว่าตกนี่แปลว่าหยังพี่ปอย ตกก็คือตกหลุมรักแหมพี่น้องเนาะ บ่ได้มาเว้าสะกดจิตกันหรือว่าจั่งใดเด้ ปกติต้องบอกเลยว่าเฮาเป็นคนที่ถืกผู้ใดตกยากมาก โดยเฉพาะพระเอกนางเอกหมอลำนะคะ ไปเบิ่งหลายคณะหลายคนมา เฮาก็รู้สึกว่าเฮาเฉยๆ บ่ได้แบบอิหยังมากมาย คือแบบเป็นคนที่แบบโอเค ก็ตามความจริงหมอร้องหมอลำเขาก็มีแม่ยกพ่อยก เขาก็มีเอฟซีของเขาอยู่แล้วใช่ไหม เฮาก็ไปเบิ่งชื่นชมผลงานเขาก็แค่นั้น โอเค เขาจะมีคนฮักคนนั้นคนนี้เขาหลาย แต่เฮาก็ก็ยังบ่ได้สะดุดตาสะดุดใจเฉยๆนะ บ่ว่าจะเป็นรุ่นไหนต่อรุ่นไหนก็ตาม แต่ว่าพอไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะ ก็บ่ได้ว่ามานั่งสะกดจิตตัวเองเด้ มันมีความรู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้คือมีเสน่ห์แฮงแท้ เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าคิดฮอดอยู่ตลอดแหมพี่น้อง เป็นอารมณ์แบบว่าเบิ่งหมอลำไปแล้วกลับมาฮอด เอ้ย คิดถึงน้องเนาะ ต้องมาเปิดฟังเพลงน้อง ต้องมาหยังจั่งซี้แหม ผู้ใดเป็นคือฉันแน่ เว้าสู่ฉันฟังตู หรือว่าฉันเป็นผู้เดียวพี่น้องนะคะ บอกสู่ฟังแน่ หรือว่าฉันเป็นผู้เดียว มีไผเป็นคือฉันบ่ เหมือนแบบเบิ่งครั้งแรกก็ต้องไปเบิ่งครั้งสองครั้งสามจั่งซี้แหม เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้องอีหลีนะคะ บ่ได้มาสะกดจิตเด้ ละกะบ่ได้มาเป็นบ้าเป็นบอนะคะ ถามความรู้สึกเนี่ยว่า เป็นหยังคือคิดฮอด เป็นหยังคือค่ำฮ่ำฮ้อนกับเด็กน้อยผู้นี้แท้ จั่งซี้แหม ก็เลยแบบถามน้องที่ไปนำกัน หรือว่าหมู่ๆไปนำกันแล้วว่า เธอ ฉันถามเธอแน่ เธอรู้สึกคือฉันบ่ ทุกคนก็เป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกแบบพี่ปอยหมดเลยนะคะ ด้วยจังหวะที่น้องขึ้นมาร้องเพลง เห็นน้องอยู่ใกล้ๆน้อง รู้สึกขนลุกตลอดนะคะพี่น้อง พี่ปอยก็เป็นคือกันคนหนึ่งเนาะ เวลาที่เราไปดูโชว์น้องที่แบบเปิดตัวน้องขึ้นมาแหม อุ้ย ขนลุกพี่น้อง แล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ขนลุกตลอด ก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องอาจจะมีองค์ เขาเรียกว่าก็ น่าจะมีองค์ น่าจะมีสิ่งรักสงรักษา น่าจะมีแบบที่ปกปักรักษาแบบว่าดีมากๆ อีหลีพี่น้อง อีหลีค่ะ ถามความรู้สึกเจ้าของยังเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนแบบเด็กคนนี้มีอะไรที่แบบเฮาก็บ่รู้ว่ามีอะไรเนี่ย เข้าใจบ่ เป็นฟีลแบบว่ามีอะไร แต่ก็บ่รู้ว่าอะไรนั่นคืออะไรแหม แต่ว่านั่นแหละพี่น้อง กะอยู่ใกล้ๆรู้สึกว่าขนลุก ชื่นชอบมาก อยากเว้า อยากคุยนำจั่งซี้แหม ผู้ใดเป็นคือฉัน คอมเมนต์มาบอก